สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็อยู่ในไร่อ้อยเหมือนเดิมนะคะ เข้ามาตัดพันธุ์อ้อยเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงครึ่งเกือบจะ6 โมงแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็บรรยากาศก็คือด้านข้างนี่ก็คือฝน ตก ทางอื่นนะคะ แต่ว่าทางไร่เรายังไม่ตกวันนี้ก็เลยเข้ามาหั่นพันธุ์อ้อยนะคะ นี่ สีสำโรงหนึ่งค่ะ ไม่ได้ป้องสั้นนะคะ คุณผู้ชม ถ้าน้ำถึงเนี่ยค่ะฝนดีนะคะ อันนี้คือฝนดี น้ำถึง อ้อยก็จะป้องยาวจะป้องห่างนะคะลำอ้อยก็จะสวย ลักษณะเด่นๆของอ้อยพันธุ์นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือลำไม่แตกนะคะ คุณผู้ชมลำไม่แตก แต่ว่าตรงป้องอ้อยนะคะ ป้องอ้อยจะแตกลายงานะคะ ตรงป้องอ้อยจะแตกลายงา ตรงป้องอ้อยเขาจะแตกลายงา แต่ลำเขาจะไม่แตกตามป้องแบบนี้นะคะ จะไม่แตกตามป้อง นี่คือลักษณะเด่นของสีสำโรงหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะที่ยัง ไม่มีพันธุ์นี้ติดไร่ไว้นะคะ ก็ลองหาไปปลูกดูนะคะ ศึกษาเรียนรู้ดูนะคะ ว่าอ้อยพันธุ์นี้มีลักษณะเด่นลักษณะด้อยอย่างไงนะคะ เพราะว่าอ้อยแต่ละสายพันธุ์จะมีลักษณะเด่นลักษณะด้อยแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่ที่ หลายๆ ปัจจัยนะคะ ที่สำคัญถ้าเราชอบนะคะ เราก็หามาปลูก ถ้าเราไม่ชอบ เราก็เปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ก็เหมือนกับอ้อยคั้นน้ำทุก ๆ สายพันธุ์ที่พี่น้องหามาปลูกไว้นะคะ มันจะมี ข้อเด่นแล้วก็ข้อด้อยแตกต่างกันไป แต่จากที่ทางไร่ปลูกดูคืออ้อยพันธุ์นี้ เขาสามารถเอาไปทำเป็นอ้อยควันได้นะคะ คือตรงเนื้อเขาจะกรอบนะคะ ซึ่งได้ผ่านการวิจัยมาแล้วนะคะผู้วิจัยนะคะ คุณลวีวันเองก็ วิจัยแล้วก็ได้รับการรับรองมาแล้วว่าอ้อยพันธุ์นี้สามารถเอาไปทำเป็นอ้อยควันได้นะคะ เนื้ออ้อยจะกรอบนะคะ น้ำอ้อยจะใสนะคะ คุณผู้ชมค่ะในคุณผู้ชายก็กำลังหอมมานะคะ เดี๋ยวเราต้องช่วยหั่นบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าเรามัวแต่ถ่ายคลิปนะคะ <laughs> นี่ก็อยู่ในกลางไร่เลยนะคะ คุณผู้ชม บรรยากาศก็เนี่ยค่ะ เสียงฟ้าร้องค่ะตอนนี้ค่ะ ก็ฝนมันยังไม่ตก หั่นส่งให้พี่น้องค่ะ ดูระบบ อันนี้คืออ้อยได้ฝนนะคะ ดูระบบรากค่ะนี่คือรากอากาศนะคะ นี่คือพร้อมอ้อยที่พร้อมจะเจริญเติบโตเลยนะคะเนี่ยค่ะ ดูระบบรากค่ะ ขนาดว่าอันนี้อ้อยทำพันธุ์เนี่ยค่ะ เราไม่ได้ลอกกาบไว้นะคะ แต่ว่า ตรงข้างล่างอะค่ะ ตรงโคนนะคะ พอฝนตกได้น้ำนะคะรากอากาศก็เดินค่ะ สวยมาก หลายๆท่านนะคะ ก็โทรเข้ามาถามหรือไลน์เข้ามาถามนะคะ ว่าอ้อยพันธุ์นี้นะคะ สามารถปลูกในที่ที่ไม่มีน้ำรดได้หรือไม่นะคะ ทางไร่ก็แนะนำว่าไม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นควรนะคะ ที่จะปลูกตรงที่ไม่มีน้ำ เพราะว่าอ้อยคั้นน้ำอะค่ะ คุณผู้ชมถ้าไม่ได้น้ำนะจะไม่ดีเลยนะคะ จะไม่ดีเลย จะปลูกทิ้งปลูกขว้างเหมือนอ้อยโรงงานถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่มันก็ได้ผลตอบแทน ก็สไตล์อ้อยโรงงานนะคะ แต่ถ้าเราทำดีๆหน่อย เราไม่ต้องปลูกเยอะก็ได้นะคะ ทางไร่อะค่ะ ไม่ได้ปลูกเยอะ แปลงละไร่ประมาณนี้ค่ะ ที่ทางไร่ปลูกอ้อยอยู่ ไม่เยอะค่ะ เพราะเราจะปลูกแล้วเราก็จะขายเอง ฝนคงไม่ตกแหละ ตะกี้ตั้งท่าว่าจะตก วันนี้ไปละ ข้ามรอบไปละ ปวดขาด้วยค่ะพี่น้องคะ ตั้งแต่ตัดมานี่นะคะ พี่น้องตั้งแต่ตัดหั่นมาเนี่ย ยังไม่เห็นป้องอ้อยแตกจักป้อง ถ้าอ้อยได้น้ำเยอะๆแบบนี้นะคะ ส่วนมากเป็นพันธุ์อื่นนะป้องจะแตก แต่อันนี้ตั้งแต่หั่นมาตั้งเบิ่งสังเกตหลายรอบแล้วค่ะ ยังบ่มีอ้อยป้องแตกเลย ถ้าอ้อยป้องแตกก็ดีเด้อค่ะ พี่น้องเวลาเฮาขูดอ้อยไปคั้นน้ำนะเฮาบ่ต้องได้เลาะออกบ่ต้องได้เอาส่วนที่เสียออกเลย เพราะว่าอ้อยบ่เสีย ดูรากค่ะ คุณผู้ชมดูราก ดู ถ้าอ้อยแบบนี้ทำพันธุ์นะโอเค เอาฝนมา ก็ว่าจะไปแล้วทำไมมันถึงแวะเวียนมาอีกเนี่ย ตกดีให้ ลำน้อยๆทิ้งไปเลย ไม่ต้อง ตัด มันซ้อมเฉยๆหรือเปล่าเนี่ย มันแจ้งออกได้หรอปะ ฝนตกค่ะพี่น้องฝนตกนิด 2-3 มื้อบางนั่นนี่ตกทุกมื้อค่ะพี่น้อง ตกเบิดมื้อเบิดค่ำพร้อม ไม่สวย ทิ้ง มานี่ก็ใครแน่ พอสาสาแน่ ตกจนน้ำท่วมนาหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่ทันได้แห้งเลยค่ะตอนนี้เขาที่บ้านไว้กะจะได้เฮ็ดใหม่อีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ชีวิตเกษตรกร โควิดกะหลายเพราะโควิด ธรรมชาติกะลงโทษอีก โอ้ย สู้ไปค่ะพี่น้อง โอ้ย บ่มีหม่องนั่งกับปวดแอวเด้ค่ะ โอ้โห อันนี้สมพอรากมันเดินเยอะ มันโดนหนอนเจาะค่ะ <laughs> หนอนเจาะลำ มันก็เลยเร่งให้ตาออกมา เร่งให้รากออกค่ะพี่น้อง ทิ้งค่ะ พอยัง ฝนมาแล้ว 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 โอ้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศ ฝนกำลังสิมาแล้วนะคะ ตอนนี้ อุ้ย อุ้ย เกือบโดนตอด แมงงอดค่ะพี่น้อง แมงงอด ไประวังนะ มันลงเข้าไปข้างล่างแล้ว พี่น้องค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ